สวัสดีครับ อาจารย์พงษ์สักยันต์ของเก้าครับผม วันนี้อาจารย์จะพามาดูการสักยันต์จิ้งจก สองหางคาบถุงทองนะครับ ยันต์ตัวนี้ก็จะเด่นเมตตามหานิยม เสริมโชคลาภนะครับ เรื่องหน้าที่การงานนะครับ ก็สามารถสักได้ทุกสาขาอาชีพเลยนะครับผม เพราะว่าเป็นยันต์สายเมตตาเสริมโชคลาภนะครับ ก็ใช้ได้หมดนะว่า พ่อค้าแม่ค้า กับงาน ที่ใช้การเจรจาต่อรองก็ได้นะครับพวกนายหน้าอะไรก็ดีนะครับ พวกงานอีเวนต์ต่างๆก็สามารถใช้ได้ครับผม ก็ ลูกศิษย์รายนี้ก็จะสักเป็นหมึกสีดำนะครับหมึกสีดำ ส่วนลูกศิษย์ท่านใดที่ต้องการจะเข้ามาสักเสกอักขระเลขยันต์กับทางสำนักเรานะครับ ก็ขอให้จัดดอกไม้มา1กำเทียน1ห่อครับผมสีอะไรก็ได้ครับ แล้วก็ SMS เขียว1ซองนะครับ ให้จัดมาด้วยทุกครั้งนะครับที่จะเข้ามาสักนะครับ หรือว่าจะมาอาบน้ำมนต์หรือจะให้ทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องจัดมานะครับ คนละ1ชุดนะครับผม ส่วนลูกศิษย์ที่ต้องการจะเข้ามาหาในช่วงสงกรานต์ก็เชิญเลยนะครับ อาจารย์ไม่ได้ไปไหนนะครับผม ก็อยู่สำนักตลอดใครจะมาก็ทักมาก่อนนะครับผม สาธุสาธุสาธุ